ชื่อไหมคุณยายคนนี้อายุ 82 ปีแล้ว ทั้งหมดเป็นเพราะการใช้มัน
ริ้วรอยหน้าผากร่องแก้ม รอยตีนการอยคอทำให้ผิวหนังหย่อนคล้อย สามารถใช้งานได้
ตรงไหนมีริ้วรอยก็ทาตรงนั้นได้
เพียงแค่ทา คุณจะสัมผัสได้ถึงสาระสำคัญของมัน จะถูกดูดซึมโดยผิวหนัง ริ้วรอยบนใบหน้าจางลง ผิวตึงกระชับ รู้สึกนุ่มนวลและเรียบเนียน
ใช้ดี ใช้ดีมาก
ราคาถูกและใช้งานง่าย ใช้แล้วหน้านุ่มชุ่มชื้น
My mother and grandmother are all using.
โดยเฉพาะผิวที่หย่อนคล้อย ไม่กระชับก็ต้องใช้ คนส่วนใหญ่มักคิดว่าริ้วรอยไม่สามารถทำให้ดีขึ้นได้ ในความเป็นจริงตราบใดที่คุณพบวิธีที่เหมาะสมให้ทาให้ทั่วใบหน้าทุกวัน หากริ้วรอยบนใบหน้าไม่รุนแรงคุณสามารถใช้ทาบางๆ หากคุณมีริ้วรอยลึกและยาวบนใบหน้า หากคุณมีผิวที่หลวมให้ทาหนาขึ้น คุณสามารถทาได้ทุกที่ที่มีริ้วรอย สัมผัสเย็น ฮ่าฮ่า
หากมีริ้วรอยบนใบหน้าให้ทาโดยตรง ไม่ว่าคุณจะมีริ้วรอยรอบดวงตาถึง 5 ปี รอยมุมปาก 10 ปี ริ้วรอยหน้าผาก 20 ปี คุณทามันลอง เพียงแค่ทาแล้วลองดู ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ริ้วรอยลึกแค่ไหน ตราบใดที่มีริ้วรอยมากมายบนใบหน้า ขอแนะนำให้คุณลองสิ่งนี้ ครีมฟื้นฟูผิวต่อต้านริ้วรอยที่โด่งดังไปทั่วอินเทอร์เน็ต ไม่อยากแก่ ลูกนี้ต้องใช้
ฉันให้สัญญา